วันนี้มาเล่นที่บ้านหมอลำไม่เล่นบ้านเจ้าถิ่นพี่น้อง บ้านเจ้าถิ่นก็คือบ้าน
เสียปัญหาว่าจะเป็นบ้า อย่าไม่มาสบายเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใจอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่ใช่กลัว เรื่องครอบครัวเกียรติเขาเป็นธรรมดารอหน่อยนะที่จะไปหาที่รักจ๋า อย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาที่บ้านก็ทางรองอย่างเหงาไปเหลือเจ้ากันแค่สองคนรักกันเฮากันจบบ่อยากมีรอยร้าวยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใคร ทั้งที่รู้แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์โอกาสแม่ ชื่นชมแล้วรถรักไม่จาง บางคืนนอนแล้วหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้ากอดกอดเมียกอดลูกและเสียงด้วยความพันผูกรักเมียเรา แล้วยังเป็นลูก บางคืนเพ้อละเมอไปแล้วบางคืนเพ้อละเมอไปแล้วน้ำคือเจ้าคือเมียอายมาก็อาจตามใจพี่โซ่ที่ว่าเขาติดแต่กันบอก ถ้าโอกาส พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมกอดให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เพื่อพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอยากตัว ไม่อาจตัวก็ช่างสาวชาวบ้าน เพราะพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานพี่จะต้องการสาวอย่าน้อยใจ เป็นจังใดถือว่าเป็นไม่อายเป็นจังใดถือว่าเป็นไม่อายบ่หมายว่ามาไปโหดทนเด้อเราเห็นใจอายแน่นอนที่รอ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 จะรอไว้ลงบางคิดถึง ตาว่า แลเศร้า
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ นี่คือลานบ้านโนนสะแบงนะคะ พี่น้อง บ้านโนนสะแบงอืม พื้นที่เป็นอย่างนี้เลย มื่อนี้บ้านโนนสะแบงหมอลำมาเหยียบบ้านหมอลำนะพี่น้องเนาะบ้านพี่บอยสิริชัยลานกว้างมาก ลานกว้างไหมพี่น้องลานกว้างมากเลย แล้วเพื่อนพาไปยางหน้าเวที นี่ก็กำลังตั้งเวที
โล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 
ลานกว้างมาก